สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็อยู่มองงานนะคะ อันนี้แม่ครัวค่ะแม่ครัว ฝนตกนะคะนี่
ไปแล้วก็แล้ว
แม่ครัวงานทุกงาน
บางเทื่อก็สามบาท แต่คนหนึ่งก็ ขานเขา
ไม่ได้มาตรฐาน
นี่นะคะ อันนี้ทีมแม่ครัวค่ะ
ที่แรก ผู้ที่แรกเลยเขาว่า ไปเบิ้งแม่ต้นอย่างค่อยตอนนั้น
อันนี้แม่แชมป์
ก็สปานไปแบบว่า
อันนี้น้องน้องแม่แหลม
มันอ่อนนอเลย
ลูกพี่ลูกน้อง อันนี้ป้าบุ๋ม
ขุดเองเลยจ้า
อันนี้บ้านเฮาฮ้องวะ
จ้างก็เอามาท่านี้ครบกลุ่มบักง่ายจะกระต่ายเดี๋ยวนี้นะเป็นที่กูก็เออรอดเหมือนเดิมจ้า
งามเลยได้
อันนี้เขากำลังช่วยกัน
ของเขาพูดได้
เด็ดพริก
เออ ไม่จะเป็นค่ะ
ก็ร้อนนั้นแล้วก็โอ้ยก็บอกว่ากูบำเดี๋ยวว่าเดี๋ยวนี้ มีแต่เก่าพันเฮาพันต้องมีได้อุ่นจัก
เออต้องเอาไอ้ขี้ฝุ่นมาลองก้น
เออพอดเฟสละกาเปลืออะไรทั้งนั้นหลายอันพอดเฟสเลยออก
ลงตะบันลังก่อน
ไม่ได้เอาอะไรลงสักอย่างจ้า ก็ยัง
อันนี้ทอดนะคะโอ้ยจืดจืนอยู่เนี่ยฝนตก อันนี้แกงหมู เด็กยังไม่เป็นแกงคั่วอยู่ กำลังคั่วอยู่ค่ะ เบิ่งสภาพนะคะนี่ สภาพก็คือฝนตกนี่แหละ ของใคร ของเจ้านั่นแหละ <laughs> เป็นงานงานขาวดำนะคะ
แบ่งน้องแม่
เอ่อขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวลุงฤทธิ์นะคะ ลุงฤทธิ์เพิ่นได้เสีย ตั้งแต่เมื่อวานนี่แหละล่ะ อันนี้ก็แขก แขกเกลือที่มาในงาน อันนี้ก็ทีมแม่ครัวอยู่แบบ ลำบาก อยู่มานานก็มีตกเลยค่ะฝนนะ มาเป็นแบบนี้ผัดตกเสย ยะค่ะตอนละ ตอนละเอาไปนี่ก็ละยะ เนี่ย อันนี้ทีม ปิดมาผิด น้ำแข็งเอายูฮันบอดจะลุ่มมือเลยได้น้ำแข็งนะ ทั้งทั้งสองเลยสันกับหนุ่ยเอาไปทิมโลดเอาไม่ เนี่ย สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ ช่วยกันช่วยกันค่ะ สวัสดีค่ะ